สวัสดีครับ กลับมากับช่อง Mandora Gamer นะฮะ กับผมเด็กทอ <coughs> กับวันนี้เป็นอาจจะเริ่มอะไรอันใหม่ๆมั่งนะฮะ คืออันนี้จะทำไอ้นี่มั่ง จะชื่อซีรีส์อะไรอะ Dr. Mandora Software Helper นะฮะ หรือจะอะไรจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปสนใจมันฮะ วันนี้คลิปแรกของอันใหม่นี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับ การที่เวลาเล่นเกมแล้วคอมดับ เฮ้ย เล่นอยู่ดีๆกำลังจะชนะละ คอมดับ มันไม่ save ให้ด้วย อะไรพวกนี้ เป็นปัญหาที่กวนใจนะฮะ อะไรพวกนี้ ก่อนอื่น เอาไอ้นี่ widget gadget นี่มาไว้หน้าคอมก่อนนะฮะ วิธีเอา gadget มาไว้หน้าคอมก็คือเนี่ย แล้วก็ gadget แล้วก็ลากไอ้หน้าต่างนี้มา ดู CPU RAM แค่นี้ แล้วก็ สองแอปนี้ นี่ เห็นไหม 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 อันนี้ไม่ดูความร้อน CPU อันนี้ไม่ดูความร้อนแรม อะไรประมาณนั้น แล้วก็ test แรมด้วย หาโหลดเอา พิมพ์เอง พิมพ์ง่ายๆ ส่วนสมมุติผมเข้าเกม ใครชิดฉาม ก็จะดูวิธีแก้กันณบัดนาว รอมันโหลดแป๊บหนึ่ง ก่อนรอมันโหลดก็เปิด Tag Manager นะฮะ รอไว้ เห็นว่าใครที่3ตอนนี้กินไป 90,000K ละ ตอนนี้ยังไม่เท่าแฟบนะฮะ เดี๋ยวฟักมันก็จะแซงแฟบ รอมันแป๊บหนึ่ง มาละ ขึ้นไปที่ 200,000 แล้วฮะ 290,000 เพื่อ 450,000 อันนี้คือ processor ของ CPU นะฮะ ที่มันใช้อ่ะ เนี่ย performance แรมก็จะเต็มตายห่า ตายโหงตายห่า อะไรด้วย ลองกด ไม่ทำไมมันวะ แล้วมาดูความร้อนกัน ก็จะเปิดขึ้นมาแล้ว 61 แล้วฮะ ผมลืมให้ดูตอนต้นว่ะ ตอนเปิดคอมใหม่ๆอยู่ที่ 40 ถึง 50 นะฮะ เนี่ยพอเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วมาดู อ่ะลองเข้าเกมให้ดูก็ได้อ่ะ ง่าย เดี๋ยวลองเข้าเกมดู tutorial แล้วกัน tutorial แล้วก็เป็น Human Warrior นะฮะ จัดเต็มเลย CPU จะเต็มแล้ว แล้วก็คอยสังเกตดูตรงนี้ให้ดีนะฮะ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เฮือกเลย แนะนำว่าถ้าเกิน 80 ให้หยุดเล่นนะฮะ แล้วพักสักครึ่งชั่วโมง แล้วมันจะหาย มันจะลงมาที่ 60 ใหม่ ไม่ก็ไปหาพัดลมมานั่งเป่า เนี่ย แถวบ้านมีพัดลมเป่าเลย อัด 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 อะไรเนี่ย <coughs> ผมก็ยังไม่เคย cast tutorial นะฮะ tutorial ไม่เคยเล่น
Welcome to the Nanosuit Training Simulation Environment. Training is divided into several subsections.
เดินเว้ย
Each subsection can be accessed individually. Here you will learn navigational control of your nanosuit. We call the nanosuit Battle Armor Perfected, but it's much more than that. The navigation panel gives you real-time tactical feedback on your surroundings. Now make your way through the assault course.
เป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้อุณหภูมิมาที่ 73 แล้วฮะสูงสุดตอนนี้ เจ้าจอร์จ
Artificial muscles assist interaction with your environment.
ที่ cast มัน เป็นแบบ Desktop Aero Monitor นะฮะมันเลย lag ไม่ได้เกี่ยวกับประสิทธิภาพคอมนะฮะ ถ้าผม cast ไปเต็มจอแบบ อะไรเข้ากับเกมมันจะไม่ค่อย lag ขนาดนี้นะฮะมันไม่ lag เลยแหละ บ้าอะไรไม่รู้ อันนี้ก็เห็นกันแล้วนะฮะ แล้วก็จะใช้ชีวิตกัน มันจะมี แก้กันนะฮะ เปิดแล้วก็พับมันลงไป ถ้าทำนี้ปล่อยไปเรื่อยคอมคุณดับแน่ฮะ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กินไป800,000ละ ให้คลิกนี้ฮะ Crysis 3 EXE 32 บิตนะฮะหรือ64 บิตก็ได้ ซึ่งผมตั้งให้มันเล่น 32 บิตจะได้ไม่สะดุด Set Affinity นะฮะจุดๆ ติ๊ก All Processor ออก สำหรับคนที่มี 8 core นะหรือเรียกว่า Quad Core เอ้ยไม่ใช่ Octa Octa Core นะฮะ ให้ติ๊กแค่4พอ Crysis 3ให้ติ๊ก4อัน หรือ3ก็ได้ ติ๊ก3ช่องสำหรับคนที่เป็น Quad Core นะ Quad Core จะมีแค่ CPU 0ถึง3นะฮะถ้าเป็น Octa จะถึง7ส่วนคนที่เป็น Dual Core นะฮะ ให้ติ๊ก1ก็ได้ เพราะเกมส่วนมากมันไม่ได้ใช้ CPU เท่าไหร่มันใช้แรม CPU มันตัวช่วยและเป็นตัวทำให้คอมดับ CPU ใช้เกมใช้ CPU ไม่มากไม่ใช้เลยแหละแล้วก็กดโอเคนะเอา4 4กำลังดี โอเค ความร้อนยังอยู่ฮะแต่คอมจะไม่ดับ และจะไม่สูงมากจะไม่เกิน75ประมาณนั้น อ่ะ ผมไม่ได้เล่นก็ end process ไป ทีนี้ก็จะทำให้ แล้วก็ใช้กับเวลา render วิดีโอหรืออะไรได้ด้วยนะฮะสมมติผม render อะไรอะ Movie Maker หรือ Vegas Pro หรือ Premiere Pro อะไรพวกเนี้ย ก็ให้มาเซต อะไรอะ สมมติเซตเนี่ย Affinity เหมือนกัน เวลา render ให้ติ๊กอันเดียวนะฮะ สมมตินี่เป็นVegas Pro ให้ติ๊กอันเดียวแค่นั้น แล้วคุณก็จะเล่นโปรแกรมอย่างอื่นได้อย่างไหลลื่นนะฮะเพราะถ้าติ๊กหมดคุณจะเล่นเกมไม่ได้เลยเพราะ Vegas Pro เวลา render มันจะทำให้สีเขียวๆตรงเนี้ยเต็มหลอดเลย 100% 99% อะเฮือกเล่นไม่ได้ สำหรับวิธีแก้คอมดับและแก้คอมสะดุดเวลาเล่นเกมนะก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ ติชม Subscribe ได้เลยตามใจชอบสำหรับทีนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ